50 บาท
50 บาทไม่เกินนี้
ใช่ใช่
เนาะนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นผ้าเสื้อยืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แขนยาวเนาะแล้วด้านข้างก็จะมีแบบเขาเรียกเป็น
แต่ง
แต่งเขาเรียกอะไรอ่ะ ปลายแขนเหรอ ไหล่แต่งไหล่ยกไหล่ยกไหล่นะฮะอันนี้จะเก๋อันนี้จะเก๋อันนี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเป็นผ้ายืดทั้งตัวเลยคุณผู้ชม80 บาทนี่80 บาทเนี่ย ใส่ช่วงฝนตกได้เลยนะฮะอากาศเย็นๆนะใส่ตัวนี้จบเลยนะ หน้า ผ้าดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะมีสีเทาเนาะ
หนาเลย สีเทาสีดำ
สีเทาสีดำแล้วก็สีครีมนะฮะให้ดูนะฮะน่ารักอันนี้คุ้ม80 บาท นะ นี่นะฮะ เก๋ๆอ่ะ80 บาทรอบแรกผ่านไปนะฮะไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอต่อไปเดี๋ยวถามสีไหนมาอยากได้อยากชมตัวไหนบอกได้เลยนะฮะด้านหลังมาเรามาถึงชุดเดรสเมื่อสักครู่นี้มีคนบอกว่าชุดเดรสมีไหมนะฮะวันนี้ชุดเดรสจัดไปเลยราคาพิเศษ150 บาทนี่ ใช่ไหมเดี๋ยวดึงถูกไหมเดี๋ยวนะเราดึงถูกอยู่เนาะอ่ะมาชุดเดรส150 บาทเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์เท่านั้นเนาะนะฮะใครที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้กดแชร์ออกไปเลยนะครับกดแชร์กดไลค์เลยนะครับแล้วก็มา shop สินค้าราคาพิเศษกันอ่ะ150 บาทตัวแรก นี่ อันนี้ถือว่า สวยนะเพราะมันเป็นผ้าลูกไม้
ใช่ค่ะผ้าลูกไม้
เป็นซีทรู
ใช่
จริงๆอันนี้ปกติขายหน้าร้านเท่าไหร่
ซับข้างใน ประมาณ390
390เลยเหรอโหวันนี้ลดเกินครึ่งอีกนะวันนี้ลดเกินครึ่งอีกนะ150
ใช่
บาทคุณผู้ชม อันนี้เป็นผ้าลูกไม้เนาะแต่งมีเพชร อันนี้อกประมาณเท่าไหร่นะ
ได้ S M L ค่ะ
S M L เลยอ๋อแสดงว่ามันก็จะยืดหน่อยนิดนึง
ไม่แต่ว่ามันใส่ได้แบบน่ารักใช่
อ๋อก็คือใส่ได้ แบบสวมใช่ไหมครับเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เก๋นะเก๋150 บาทมีตัวเดียวนะฮะตัวเดียวไซส์ S M L ใส่ได้ถ้าเกิดไซส์เล็กๆก็จะเป็น oversize หน่อย ใช่ไหมฮะคนแบบตัวเล็กๆหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นทรงกระบอกที่ใส่ได้
อ๋อเป็นทรงกระบอกใส่
ใช่ค่ะเป็นปล่อยเลยอะค่ะไม่ได้เข้ารูป
อ๋อ ก็จะเก๋ข้างในมีซับด้วยนะฮะมีซับในนะ นะครับอันนี้150 บาทคุณผู้ชมตัวเดียว F ก่อนได้ก่อนนะฮะ CF มาเลยเนาะ150 บาทต่อไปอ่ะเอาตัวนี้ก่อน สีเขียวอ๋อตัวนี้3สี โอเคเดี๋ยว อันนี้เป็นผ้ายืดเนาะเป็นผ้ายืดมี3สีนะฮะมีสีครีม สีดำอันนี้ สีเขียวนะฮะ 150 บาทนะฮะชุดเดรสนี้นะครับคุ้มมากคุ้มมากบอกเลยอันนี้น่าจะอกตัวไซส์ประมาณเท่าไหร่
โอ้น่ารัก
ประมาณถึง XL อยู่นะคะเพราะว่ามันใช่
XL เอาว่ามันยืดอันนี้เป็นผ้ายืดนะคุณผู้ชมสำหรับไซส์ใหญ่ได้ถึง S M L XL เลยนะฮะ S ถึง XL นะฮะใส่ได้อันนี้นะครับอันนี้แขนประมาณ3ส่วนไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแขนประมาณ3ส่วนนะฮะนี่เป็นผ้ายืดทั้งตัวเลยนะครับอันนี้จะเป็นแนวแบบวินเทจนิดนึงเนาะเป็นแบบอารมณ์วินเทจนะฮะ เก๋ๆ150 บาท อยากได้สีไหน CF เข้ามาเลยนะครับมีดำมีครีมแล้วก็มีสีเขียวอันนี้เขียวขี้ม้า เนาะออกเขียวขี้ม้าหน่อยๆนะฮะอันนี้เก๋ๆ150 บาทราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับนี่นะฮะไปกันต่อไปกันต่อมีเดรสอะไรสวยๆอีกแล้วให้คุณผู้ชมดูก่อน โอเค มาตัวนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นผ้า
โอ้
ออกอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซีทรูครึ่งหนึ่งซีทรูตรงหน้าอก นะ เป็นอุ้ยกระโปรงเลิศกระโปรงสวยนะนี่กระโปรงสวย150 บาทมี2สีนะฮะสีดำและสีฟ้านะครับ
ต้องการแบบไหมครับ
ถึง 38ค่ะ
อกถึง38ได้นะครับอันนี้เอวล่ะ
เอวประมาณได้ถึง30
30เอวประมาณ30ด้านหลังเป็นซิปนะฮะเป็นซิปซ่อนนะครับตัวนี้นะฮะ
สวยแล้วสอง
นี่เปิดให้ดู เก๋ อันนี้เก๋มากเป็นซีทรูนะฮะด้านตรงหน้าอกเป็นซีทรูนะครับ
จะไปงานศพแล้วนะ
แขนยาวเนาะแขนยาวนะฮะ
อันนี้สวย
มี2 ตัว
สวย
150 บาทนะครับสีฟ้านี่ก็จะเป็นแบบสาวหวานนิดนึงนะฮะ
ครับ
ส่วนสีดำก็จะเรียบหรูนะฮะ
ครับ
150 บาทครับ
ไม่มีอะไรครับ
150 บาท สนใจสีไหนตัวไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับสินค้าราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นเนาะกระโปรงแบบกรุยกรายมากดูสิดูสิ
เก็บเลย คุยกัน
ไม่บางนะอันนี้กรุยกรายมากเป็นแบบ เก๋ นะ